เราอยู่กันที่ชุมทางบางซื่อครับตอนเย็น อันนี้เป็นรถ ประคอง GK 4018 ครับ พ่วงถังบรรทุกน้ำยาเคมี พิเศษนะฮะสำหรับเติม รถจักรไอน้ำ กำลังผ่านมา แฟนรถไฟนี่เพียบเลยครับ รอกันอยู่ ส่วนทางนี้ครับนี่ น้องๆนะฮะที่ชื่นชอบ มานั่งรอกันเลยครับ วันนี้ก็มารอหัวรถจักรไอน้ำนะครับทำขบวน 904 ถึง ปลายทางที่หัวลำโพงเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับไปธนบุรี เดินมาแบบเบาๆฮะ นี่เป็นรถประคองนะบางคนก็เรียกว่ารถกระติก ก็คอยวิ่งคู่ไปกับรถจักรไอน้ำนะฮะ เพื่อเติมน้ำยา เดี๋ยวขบวนต่อไปเราก็รอรถจักรไอน้ำ ขบวนท่องเที่ยวนะฮะเดินทางกลับเข้าบางซื่อเรียบร้อยเป็นรถดีเซลรางมาจาก น้ำตก ไม่ใช่ มาจากสวนสน รถจากน้ำตกนั้นไปแต่แรกแล้วไป นานแล้วนะเข้าไปนานไม่ได้เจอ อันนี้มาจากสวนสนขบวน912นะครับ ขบวน910นั้นผ่านไปก่อนหน้าแล้ว ขออภัยจำผิด รถจักรไอน้ำมาแล้วนะครับมานั่งรอกัน พักใหญ่ นี่เสียงมาก่อนแล้วครับเสียงหวีดมาแล้วรถจักรไอน้ำแปซิฟิก หมายเลข824แล้วก็850ปีนี้ก็ มาทำขบวนโดยสารนะครับ ทำท่องเที่ยวไปฉะเชิงเทราแต่ปีที่แล้ว ก็ทำขบวนที่นี่ด้วยแล้วก็ไป ร่วมแสดงที่งานสัปดาห์สะพานแม่น้ำแควด้วยนะฮะ ปีที่แล้วนี่ใช้รถจักรไอน้ำแปซิฟิก ไปร่วมแสดง เพราะว่ารถจักรไอน้ำ456รถจักรโมกุลนะไม่ไหวครับ แต่ปีนี้น่าจะ ซ่อมเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะก็ไหวก็เอาไปจัดแสดงต่อต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ครับรุ่นทวด ก็เดินทางกลับธนบุรีนะฮะ ขอจบการรายงานในยามค่ำคืนฮะ ดึกๆ มืดๆ ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่ม